โอเคเริ่มแล้วเลย
ฮะ เริ่มแล้วนะ สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์รถ Top เท็น Garage รถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Top เท็น Garage วันนี้ออกมา test drive นะครับเนี่ยทีมงาน มาถ่ายรูปไง นะครับนะอ่า เดี๋ยวจะได้โปรโมทกันนะครับแต่ตอนนี้ไม่อยากให้ละเลยไง นะครับส่วนใหญ่ทำไมรู้ไหม ถ่ายรูปไม่ test แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่ารถมันดีถูกต้องไหมใช้สิขับสิลองสินะครับนะเครื่องเป็นไงเสถียรไหมเสถียรเกียร์ตัดเป็นไง smooth ไหม smooth นะครับช่วงล่างเบรกเป็นไงเดี๋ยวมาฟังกัน นะตาดูหูฟังและคิดตามนะครับนะเหมือนพานั่งรถ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน คันนี้ เป็น BMW X1 นะครับนะตัว หนึ่งจุดแปด นะครับนะโอ้โหรถเกือบตามดาบเนี่ยหันไปดูเดี๋ยว เสียวเหลือเกินว่ะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วสิบล้อด้วยเว้ย นะฮะต่อเลยนะ แอร์แบ็กกี่ใบโอ้โห นะแอร์แบ็กกี่ใบนะสองสี่นะ เบาะมีวะ นะเอาเป็นว่า ตัว TOP สุดภายในแดง ภายในแดงนะจ๊ะอ่าเครื่องเดิม no gas เกียร์ดีช่วงล่างเบรกเนี่ยโอเค ยางเต็มนะยางเป็นปีสองพันอ่า สองพันยี่สิบสองปลายปีนะครับดอกยังเหลือลึกๆนะครับนะเครื่องไม่หยดไม่เยิ้มนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันช่วงเย็นๆอีกทีแต่ตอนนี้ขอ test drive ก่อนนะ ตัวนี้ push start นะกุญแจรีโมทนะครับวิทยุเดิมนะฮะ นะ no ดัดแปลง นะครับรถ success หรือไม่นะเอามาขับเองนะครับซื้อเข้าเองนะนะครับนะแล้วก็ช่างเท่นะครับถือกล้องให้อยู่นะครับน้องดาช่วยขายนะครับคุณมะปางช่วยจัดไฟแนนซ์นะฮะ มีอะไรนะ หลังการขายโทรมานะ คือเราดูแลประดุจญาติมิตรอยู่แล้วนะครับราคาบริสุทธิ์ยุติธรรมแน่นอนนะ คันนี้ จดปีสิบห้าภายในแดงรถสีดำโนแก๊ส เปิดขำๆนะ สี่ห้าแปด นะครับนะ ผ่อนเท่าไหร่ยังไงนะครับนะ คือถ้าจะฟรีดาวเนี่ยนะครับยังไงอ่าผ่อนกันอยู่ประมาณหมื่นเศษๆอยู่แล้วนะครับนะสำหรับลูกค้าที่อยากจะดาว นะครับนะจะผ่อนสามปีสี่ปีห้าปีอะไรก็ว่ามาเดี๋ยวคำนวณให้อีกทีแต่วันนี้ อยากจะพามาขับนะไม่ใช่ว่าโอ้โหตั้งแท่นจะขายจ๋าเลยไอ้ก่อนจะขายเนี่ยขอตั้งแท่น โชว์รถก่อนนะลองรถก่อนนะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างแต่คันนี้ผมบอกเลยนะอันนี้คิดซะว่า คุยกันไปด้วยแล้วกันนะครับเมื่อวานเพิ่งเอาออกจากศูนย์นะครับนะเปลี่ยนอะไรบ้าง นะครับ น้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะครับนะเปลี่ยนของเหลวนะครับอ่าเช็คนะน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนกรองอากาศ อะไรวะ หัวเทียนใช่ไหม อ่าหัวฉีดไม่มีอะไรนะครับนะแล้วก็อ่าเขาก็เสียบอ่า โอ บี ดี นะครับเหมือนที่เราจะใช้ก่อนที่จะปล่อยรถนะครับนะว่ารถมีค่า fault อะไรไหม อย่าพูดภาษาอังกฤษเยอะใช่ไหม แปลด้วยใช่ไหมดูว่ารถมีปัญหาอะไรไหมและทำมันทุกจุด นะ อ่าแล้วก็เราการันตีเหมือนเดิมนะครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดามชัสซีนะครับหรือกอไม้นะหรือถ้าติดแก๊สมาเนี่ยนะเราซื้อคืนทุกกรณีราคาเต็มคุยก่อนว่ารถคันนี้โคตรสวยเดี๋ยวดูรูปนะแล้วเดี๋ยวดูไลฟ์ตอนเย็นนะแต่ตอนนี้ขอ test drive ก่อนนะ สีสันนี่ เป๊ะเลย น็อตไม่มีขยับรถไม่เคยชนนะเอาฟัง โอเค รถไฟไม่เอาไปแดกแน่นอนนะครับผม อ่า เสียงช่วงล่างดังปะ ผมจะไม่เปิดวิทยุนะฮะ เบรกเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะลูกระนาดอยู่ข้างหน้า <coughs> ผมไม่อยากจะรูดนะฮะ เพราะว่าการ test ก็ต้องรักษารถไว้ให้กับลูกค้าด้วยมีไหมกุ๊กกัก เบรกเป็นไง ศูนย์เป็นไง ถนนไม่ได้ดีนะถนนเป็นแบบดาวอังคารนะปล่อยมือแล้ว นะฮะแต่ปล่อยมือนานไม่ได้นะฮะเดี๋ยวรั้วไปกินครับผมเนี่ยน่าจะมีคนทะลุออกไปแล้วเนี่ย อ่านะ ภายในแจ่มแจ่ม รถสวยสวยนะครับนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย นะอ่าดูเกี่ยวกับเรื่องงานหนังนะครับนะอ่าแล้วก็รายละเอียดนิดเดียวนะเพราะว่าตรงพลาสติกไม่มีอะไรแตกหักนะครับนะรถไม่มีขนหมาขนแมวไม่มีกลิ่นอับนะครับผมเพราะถ้ามีเนี่ยป่าเนี่ยผมจามไปแล้วนะครับไม่มีกลิ่นบุหรี่นะครับนะแน่นอน รถโอเคเลยอะนะเกียร์เนี่ยตัด นิ่มๆเลยไม่ใช่ตึงตึงตึง นะครับนะ เครื่องโอเคอ่ะขอเหยียบหน่อยวะ นิ่มๆ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายมาหมดแล้ว นะ double check หมดแล้วนะไอ้กล่องเครื่องกล่องเกียร์กล่องแอร์แบ็กกล่อง เอ บี เอส นะนะครับนะไม่จำเป็นที่จะต้องลองไปมองกับอะไรนะท้ายรถคันข้างหน้าแล้วดูว่าแอร์แบ็กกลางไหมไม่ต้อง นะครับนะแล้วก็เนี่ยขับออกมานะทั้งทีมงานมากันหมดนะครับเว้นคุณมะปางไว้นะฮะที่เต็นท์นะครับเหลือไว้ให้ได้บริการหน้าร้านนิดนึงนะครับนะคือถ้ามีอะไรขึ้นมาก็ทั้งทีมอ่ะหายเกลี้ยง นะครับนะแล้วผมขับรถเร็วไหมเร็วแต่เวลาออกกล้องเนี่ย นะครับกันดราม่าไง นะก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันแต่ผมทำงานแข่งกับเวลา ผมบอกแค่นี้นะครับแต่ไม่ปาดหน้าใคร นะฮะไม่มีเรื่องกับใครนะครับไม่ใช่วัยรุ่นนะฮะวัยทำงานแล้วนะครับนะแล้วก็ขับรถอย่างรักษาแต่ใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพแต่บางครั้ง ถ่ายไม่ได้ นะชีวิตจริงบางทีก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะฮะนะอ่านะแต่เอาให้ดูเนี่ยเท่าที่ถ่ายได้ออกกล้องได้เนี่ยเครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรก ตัดสินใจเอาศูนย์เนี่ยตัดสินใจเอานะแอร์เย็นไหมมีเหงื่อไหมล่ะ นะถ้ามี ข้างหลังบ่นแล้วพี่ท็อปคะแอร์ร้อน นะครับมันไม่มีใครอดทนได้แล้วนะครับเพราะว่านั่งกันอยู่สามชีวิตรวมช่างเท่ด้วยนะครับวันนี้มาเป็นตากล้องให้นะฮะรถขับโคตรดี การันตีด้วยตัวเองนะครับนะผมจบช่างยนต์มานะครับมีใบ cer นะครับเป็น คิว ซี มาก่อนนะครับนะก็สามารถตรวจรถได้อะไรได้และดูแลหลังการขายได้นะ โปรโมชั่น นะเหมือนเดิมจบจองแบบ นะใบเทาใบเดียว รับอะไรบ้าง นะแต่เดี๋ยวก่อนถ้าไม่ผ่านอ่ะโอนคืนนะเพราะใบเทาใบเดียวไม่ได้ทำให้ผมรวยขึ้นแล้วนะครับ ใจอ่ะผมอยากขายนะแต่ถ้าคุณอยากจะได้โปรนะแล้วไม่จองนะครับวาจานะ มันก็ไม่ได้นะเหมือนไปจองตั๋วหนังตั๋วเครื่องบินตั๋วรถทัวร์เนี่ยวาจาเขาบริการให้ไหมเหมือนกันนะ เราไม่ได้เลือกปฏิบัติผมเด็กตจวฮะมาทำงานในกรุงเทพครับนะพร้อมจะทำงานคุณพร้อมไหมนะอ่ะ โปรโมชั่นนะผมฟรีค่าจัดให้นะครับผมนะมีอยู่ร่วมหมื่นอยู่แล้วนะครับนะ ภาษีพรบหาขนส่งบังคับต่อหน้าที่ผมนะรถพวกนี้ก็ต้องมีประมาณขี้เหร่ขี้เหร่ก็สามสี่พันนะ นะพร้อมพรบนะครับน้ำมันเต็มถังให้อยู่แล้วนะครับนะ รถยุโรปเคลือบแก้วให้ด้วยคันนี้สีดำ ภายในแดง เอาให้วับเอาให้ตาแตกกันไปเลยพอไฟส่งแวบนี่เอาให้ตาบอดกันไปเลยนะครับนะแล้วก็ ของเหลวบอกไปแล้วใช่ไหมเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วนะครับดูฟิล์มเนี่ยเพิ่งติดมาใหม่ นะครับนะอ่ะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้าน ถ้าไม่ได้อยู่ลาวพม่ากัมพูชาหรือมาเล นะหรืออินเดียหรือจีนอย่าบอกว่าไกลนะ ผมบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับและผมไลฟ์เนี่ยด้วยความชัดเจนและขอให้ เอฟ ซี เนี่ยช่วยบอกนิดนึง อยู่เชียงรายครับได้รถจาก Top เท็น Garage จริงครับ หาดใหญ่ครับได้รับรถจาก Top เท็น Garage จริงครับ สตูลครับ นะฮะ กาญครับ ตราดครับ เอาสุดๆกันไปเลยครับของตะวันตกใช่ไหมของตะวันออก นะครับของภาคเหนือนะครับของภาคใต้นะครับแล้วก็มีที่ไหนอ่ะบุรีรัมย์ นะฮะเด้งขึ้นมาหน่อยครับนะฮะเราบริการกันจริงนะครับอุดรอุบล นะครับนะเกือบจะข้ามฝั่งโขงไปแล้วนะฮะ ถ้าใครใกล้กว่านี้ แล้วบอกว่าไกลเนี่ย โอ้ ผมพูดไม่ถูกคนไกลกว่าผมก็ไปอะนะครับถ้าคุณใกล้กว่านั้นอย่าพูดคำว่าผมไกลครับ นะคนจากเชียงใหม่ก็ยังบอกเลยพี่เดี๋ยวหนูบินไปเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงกว่า นะครับนะอ่า หรือบางท่านเนี่ยเขารถทัวร์เนี่ยเขาโทรบ่ายๆนะเย็นเขาคือรถทัวร์เลยนะจากใต้มาลงหัวลุงเนี่ยนะทำไมติดคำว่าหัวลุงผมเด็กพังงาครับ นะฮะนะอ่าแล้วมาลงสายใต้ใหม่เราอยู่ใกล้ๆนี่เองนะบนถนนเส้นบรมราชชนนีนี่นี่ดูนี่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  นี่มาจากสายใต้ใหม่ปุ๊บนี่เจอนี่เลี้ยวตรงไหน นะก่อนโตโยต้าช่วยนะก่อน บี วาย ดี เห็นป่ะอ่ะนะ อ่ะเลี้ยวเข้ามานะ ในศูนย์รวมรถยนต์ พี เอส พี เห็นป่ะ อ่ะทางเข้าแรกนะ ด้านในสุดนะครับหักขวาหน่อยเต็นท์ Top เท็น Garage หรือคุณดูใน Google Map ก็ได้นะเปิดทุกวันนะครับนะไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ อ่านะจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้าน นะครับนะบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนเต็นท์หน้าตาไงดูดิ รถเรียงเป็นยังไงเรียงเป็นตับ นะครับไม่ได้เน้นสต็อกเยอะนะครับแต่รถทุกคันคัดสภาพหมด นะครับนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันละกันนะจ๊ะ ว่า เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆนะนะครับนะเดี๋ยวอาจจะต้องดูก่อนนะครับว่าอ่าผมจะไลฟ์ก่อนรับลูกไหมนะครับหรือว่ารับลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไลฟ์กันนะครับนะ
ไหลยาวไปเลยมั้ย
ฮะ เอายาวเลยเหรอ เฮ้ยมันต้องใส่ไมค์เว้ย เอาประมาณนี้ก่อน test drive เป็นยังไงบอกเลยว่าดีแล้วเดี๋ยวมาดูความสวยงามกันนะจ๊ะลาไปก่อนฝากไลค์ฝากแชร์กด subscribe กันด้วยนะแล้วเบอร์ติดต่อนะครับนะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ตองหนึ่งและอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ตองสามหรือ ไลน์ แอท Top เท็น Garage ลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย